คนนี้เขาบอกว่านายบ้านนายแดงกับนายดำห่างกัน สิบห้ากิโลใช่ไหม สิบห้ากิโล เงื่อนไขที่หนึ่งถ้านายแดงออกเดินทางก่อนนายดำ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีทั้งคู่จะเดินทางมาเจอกัน เมื่อดำเดินทางได้สองชั่วโมง นี่เงื่อนไขที่หนึ่ง ส่วนเงื่อนไขที่สองก็คือถ้าดำออกเดินทางก่อนแดงสามสิบนาทีทั้งคู่จะเจอกันที่ จุดกึ่งกลางบ้านทั้งสองพอดี นี่ก็จะทำเป็นสมการแบบนี้ ทั้งคู่มาเจอกันเมื่อเดิน เงื่อนไขแรกถ้าทั้งคู่มาเจอกันเมื่อเดินดำเดินทางได้สองชั่วโมง ในดำอัตราเร็วเป็น y เดินทางสองชั่วโมงก็เป็น สอง y ส่วนในแดงก็คือเดินทางอัตราอัตราเร็ว x นะใช้เวลาทั้งหมดก็คือ ก็คือมากกว่าดำสองชั่วมากกว่าดำหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีดำเดินทางใช้สอง ในแดงก็เดินทางใช้ก็คือสองบวก หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะก็คือหนึ่งเศษยี่สิบส่วนหกสิบ ส่วนนี้หนึ่งในสามก็นี่คือสี่ส่วนสามใช่ไหมสี่ส่วนสามบวกสองอันนี้คือ สิบส่วนสาม ข้อที่สองคือถ้านายดำออกก่อนนายแดงสามสิบนาทีทั้งคู่จะมาเดินทางมาเจอกันครึ่งทางพอดี ถ้าเดินทางครึ่งทางก็แสดงว่าแต่ละคน ทั้งดำทั้งแดงก็เดินทางคนคนละ เจ็ดจุดห้าใช่ไหม สมมุติว่าใช้เวลาเดินทางก่อนที่มาเจอกันครึ่งชั่วครึ่งทางเนี่ยใช้เวลา t ก็แสดงว่า เจ็ดจุดห้า นี่ก็คือเอา x ไปคูณ t ส่วนในดำก็คือเอา y ไปคูณกับ t บวก ศูนย์จุดห้า เพราะว่าดำออกก่อนแดงครึ่งชั่วโมง จากเงื่อนไขที่สอง น้องจะได้ว่า x จะจะเขียน x ให้อยู่ในรูปของ เจ็ดจุดห้า ส่วน t ส่วน y ก็จะอยู่ในรูปของ เจ็ดจุดห้า ส่วนด้วย t บวก ศูนย์จุดห้า เราก็เอาความสัมพันธ์เส้นคู่นี้ x กับ y ไปแทนในสมการที่หนึ่ง มันจะติดแค่ t ตัวเดียว แล้วเราก็จะแก้หาค่า t ออกมาได้ จากหนึ่ง สอง y คือ เจ็ดจุดห้า ส่วน t บวก ศูนย์จุดห้า ส่วน x x คือ เจ็ดจุดห้า ส่วน t คูณด้วย สิบ ส่วนสาม แล้วก็ สิบห้า เราจะได้หาค่า x เอา เจ็ดจุดห้า ตัด นี่เหลือสอง สองตัด นี่เหลือห้า นี่เหลือหนึ่ง อันนี้จะเป็น สาม t บวก ห้า t บวก สองจุดห้า เท่ากับ สาม t t บวก ศูนย์จุดห้า จะเป็น สาม t กำลังสอง อันนี้บวกแปดใช่ไหมฝั่งซ้ายบวกแปดฝั่งขวาเป็นบวก หนึ่งจุดห้า t เป็นลบ หกจุดห้า t ก็ลบ สองจุดห้า เท่ากับศูนย์ ก็ สาม t t สองจุดห้า แยก factor มาได้ประมาณนี้นะจะได้ t เป็น สองจุดห้า ชั่วโมงนะ พอ t เป็น สองจุดห้า ชั่วโมงเราก็แทนกลับเข้าไปในสมการตัวนี้ มันจะได้ x ออกมา เราหา x ลบ y เราก็หา x ลบ y ก่อน x คือ เจ็ดจุดห้า ส่วน t t เป็น สองจุดห้า แสดงว่า x ก็คือ สาม y คือ เจ็ดจุดห้า ส่วนด้วย t บวก ศูนย์จุดห้า t เป็น สองจุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า เป็น สาม หารสองไปหารสองจุดเอ้ยหาร เจ็ดจุดห้า เป็น สองจุดห้า เพราะฉะนั้นจะได้ x ลบ y ก็คือ สาม ลบ สองจุดห้า ก็คือ ศูนย์จุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง